นี่เป็นงานอันตรายอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเจฟเชงกลินช่างภาพสงครามได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ตลอดเจ็ดปีที่เขาทำงานมา ไม่มีครั้งไหนที่เขาจะจำเหตุการณ์ได้ดีเท่าครั้งนี้ เขาบอกว่าเขามีความ รู้สึกว่างานนี้เหมาะกับ
It's the sort of thing where this job chose me as opposed to me choosing the job.
เขามาก มันเป็นงานที่ต้องใช้ความ พยายามและเขาก็ชอบมันมาก
It was just something that
สองสามปีที่เขาได้
I tried and instantly felt very, very
ทำงานมา เขาได้มีโอกาสเข้าไปทำข่าวสงคราม
comfortable with.
มาถึง สามสิบห้าครั้ง
In the last several years, I've covered about thirty-five wars, and that's included Burma, Afghanistan,
ทั้งในกานา อัฟกานิสถานตะวันออกกลาง บอสเนีย โครเอเชีย และเชชเนีย
Kurdistan, Middle East, Bosnia, Croatia, um, Chechnya.
เจฟ นักข่าวประจำกรุงลอนดอน มักจะดูแลตัวเองและกล้องของเขาให้รอดพ้นจากอันตรายมาได้ตลอด แต่ครั้งนี้เขาเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้ง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เขานั่งอยู่บนแท็กซี่เพื่อทำข่าว
Came to the first checkpoint.
เจฟเล่าว่า
Mujahideen waved me through.
เมื่อมาถึงจุดตรวจ ก็มีคนโบกรถของเขาให้
One Mujahideen came up to me with a drawn pistol.
จอด
He looked inside the cab,
ชายคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่ เจฟ
stepped back, raised his pistol and started firing.
ในมือมี ปืนพก เขามองเข้ามาในแท็กซี่
A taxi driver hit the accelerator and tried to escape.
เล็งปืนมาที่เจฟ แล้วก็เริ่มยิง
I was covering my face and just making myself as small as possible.
คนขับรถ เหยียบคันเร่งเต็มที่ เพื่อพยายามหนี
I could actually see
เจฟ มองเห็นเขาสาดกระสุนเข้ามาในรถโดย ตลอด
bullets going through the cab.
Get the out!
I was kicking the doors, trying to open them to escape,
เจฟ พยายามเตะประตูรถเพื่อให้เปิดแต่ไม่เป็นผล
but they didn't open, so I rolled to the front of the cab
เขา จึงต้องขยับมาด้านหน้า และเปิดประตูหนีไป
and escaped.
จากภาพช้าเราจะเห็นชายคนนี้ถือปืนพกเดินตรงเข้ามาที่เจฟ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำการยิงเข้าที่เจฟอย่างไม่ยั้ง ตอนนี้เจฟได้แต่ป้องกันตัวเอง โดยการเอามือปิดหน้าและซ่อนตัวเองให้มิดชิดที่สุด เพื่อไม่ให้กระสุนโดนอวัยวะสำคัญ
Son of a... I think I've got a piece of shrapnel in my face, uh, by the nose here. And I'm starting to think, what the f am I doing here when I be at home in Catford eating fish and chips?
What had happened was three bullets had gone through and hit me in the back,
เจฟ บอกว่าความจริงแล้วเขาถูกกระสุนยิงโดนหลังสามนัด
which was stopped by my bulletproof vest. I got shards of bullet in my knee,
แต่โชคดีที่ใส่เสื้อกัน กระสุน เอาไว้ แต่ก็มีรอยกระสุนถากที่หัว เข่าและก็หน้าด้วย
and I got a bullet in my face.
โชคดีอีกอย่างหนึ่ง
Now, luckily, all these had been slowed down
ก็คือ ตัวถังรถแท็กซี่เป็นเกราะ ชั้นดี
by the cab. If they'd hit me flush,
เพราะถ้าหากว่ากระสุนโดนเขา ตรงๆแล้วเขาคงจะ
they would have killed me.
Right, I might have to get the f out of here very, very, very soon.
ตายแน่นอน
This is really bad. We're pinned in. Got nowhere to go. I tried to get, leave a second. I was nearly cut down by machine gun fire right at the beginning.
ในสถานการณ์ เช่นนั้น
You find that in, in, in such situations, your mind does go blank.
ไม่มีเวลาแม้แต่จะ กลัว ทำได้แต่เพียงแค่ไปให้รอด
You've got no time for fear at all.
สัญชาตญาณของ เขาในตอนนั้นมันเร่งให้
You have just to get on with the job.
เขาต้องหนีออกมา แล้วอีกไม่กี่นาทีต่อมา
Your subconscious takes over.
เขาก็รอดออกมาได้ ในตอน นั้นเขาไม่ได้บันทึก
And it's, it's like
ภาพเอาไว้มากนัก
two minutes later, you find yourself out.
คือมันนิ่งไปพักหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไร
You've got no idea how you got there.
เกิดขึ้นต่อไป ไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างใครที่ไหน
Sorry, viewers, that you can't see anything. It's just that um,
ไม่รู้อะไรเลย
it's a bit difficult to film at the moment. Seems to have quieted down a little bit. I've got no idea what's going on though. I don't even know whose side I am, what village I am, but I do know I'm in Kabul.
เจฟรอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของหน่วยสนับสนุนกลาง ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร
I didn't see the tape for about two weeks.
ชายคนนั้นจึงยิงเขา เจฟบอกว่า
I returned back to London
หลังจากเกิดเหตุเขาไม่ได้เห็นภาพจาก
and
วิดีโอม้วนนั้นนานกว่าสอง
we had a view of it. Other journalists were with me.
สัปดาห์ แต่เมื่อมีโอกาสดูภาพนั้น พร้อมๆกับนักข่าว
And one sort of came over and said, mate, I've seen footage like this before, but never from a cameraman that survived.
คนอื่น มีคนหนึ่งเดินเข้า มาแล้วก็บอกว่า เขาเคยเห็นภาพแบบนี้มาเหมือนกัน แต่ภาพที่เห็นนั้น มักจะมาจากนักข่าวที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งสิ้น
It's a job that I enjoy. I don't enjoy what I have to film,
เจฟยังบอกอีกว่า มันเป็นงานที่เขาชอบ
but I enjoy the work
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบถ่าย
that's involved,
ทำ
the people that I work with,
แต่เขาชอบเนื้องานที่เขาได้มี
and the feeling that
ส่วนร่วม ชอบคนที่ได้ ร่วมงานด้วย
these pictures can make a difference.
และภาพ ที่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกแตกต่างทุกครั้ง
These pictures will be seen by people,
คนทั่วไป
and hopefully it'll make them sit down and think
จะได้ดูภาพของเขา และเขาก็หวังว่า คนที่ดู คงจะได้นั่งดูไปคิดไปว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง
about what's going on.